วันนี้เราจะมาแนะนำรอยเชื่อมที่มีการละลายที่สมบูรณ์และเหมาะสมอย่างง่ายๆเพื่อให้ คนที่ฝึกเชื่อมใหม่ สังเกตลักษณะแนวเชื่อมของตัวเองครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผม ก็พยายามจะทำคลิปที่มีประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มฝึกเชื่อมแล้วก็เป็นคลิปที่เข้าใจง่ายๆนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นซีรีส์หน่อยนะครับผมเพราะเรื่องที่จะพูดเนี่ยมันพูดลักษณะหัวข้อเดียวแล้วมันไม่ได้มันจะต้องมีการพูดแบบต่อเนื่องนะครับ ที่จะพูดก็คือการปรับไฟนะครับผมการปรับไฟเวลาเราเจอชิ้นงานชิ้นหนึ่งเราจะพิจารณาบ้างในการปรับไฟแล้วไฟที่เราใช้ มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะไปเชื่อมหรือเปล่านะครับผมดังนั้นหัวข้อที่จะพูดนี้คร่าวๆนะครับผมก็จะแบ่งเป็น3หัวข้อด้วยกันนะครับเพื่อให้เวลามันไม่ยาวนานมากเกินไปนะครับผมก็พยายามติดตามนะครับพยายามจะตัดต่อแล้วก็ให้มันกระชับแล้วก็พยายามติดตามให้ครบทั้ง3นะครับผมเพราะจะเป็นการอธิบายที่ไล่เรียงลำดับกันไปนะครับ ก็สิ่งที่จะพูดนะครับเกี่ยวกับการปรับไฟของมือใหม่นะครับผมปรับไฟปรับกระแสเชื่อมของคนที่หัดเชื่อมใหม่ในระดับงาน DIY นะครับเราจะไม่พูดถึงระดับในทำงานแบบจริงจังนะครับเพราะพวกนั้น ก็คงจะไม่มีปัญหาในการปรับไฟอะไรอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาพูดกันถึง1เราต้องดูให้เป็นว่ารอยเชื่อมนี้มันมีการเชื่อมที่สมบูรณ์หรือยังมีการละลายที่สมบูรณ์หรือยังถ้าเราดูเป็นเราก็จะได้ดูพิจารณาได้ว่าไฟมันเบาหรือมันแรงไปนะครับผม ส่วนหัวข้อที่2นะครับหัวข้อที่2เราก็จะมาพูดกันถึงการเลือกลวดเชื่อมกับพิจารณาความหนาของชิ้นงานว่ามันจะแมทกันไหมลวด 2.6 ดันนะครับผม ดันลวดเชื่อมดันความหนาของชิ้นงานไปถึงกี่มิลนะครับผมหรือรหัส 6013 ดันไปได้กี่มิล 7016 ดันไปได้กี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็หัวข้อที่3ก็คือมีวิธีการคิดคร่าวๆอย่างไรนะครับผมในการที่จะปรับไฟให้ได้เร็วแล้วก็ใกล้เคียงกับ ความเป็นจริงนะครับผมมากที่สุดนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้อ้างอิงข้างห่อนะครับผมหรืออาจจะมีลวดแต่ไม่มีข้างห่อให้อ้างอิง ก็คอยติดตามกันยาวๆกันนะครับ ในหัวข้อที่ 1 นี้นะครับ สิ่ง ก็คือการพิจารณารอยเชื่อมว่ารอยเชื่อมนั้นมีการซึมลึกที่สมบูรณ์หรือไม่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตรงส่วนของภาคทฤษฎีนะครับ เรามีตู้เชื่อม นะครับแบบบ้านๆแบบ DIY 1 ตู้นะครับผมสิ่งแรกที่เราทำนะครับผมเราก็จะทำการหากระแสไฟที่ถูกต้องก่อน เพื่อที่จะเวลาเราตั้งโจทย์อะไรหรือพิจารณาว่าจะไปเชื่อมอะไร มันก็จะทำให้เราสามารถปรับกระแสไฟได้ใกล้เคียงหรือถูกต้อง แล้วก็มีความเร็วในการปรับมากขึ้นนะครับ วิธีการหากระแสเชื่อมที่ถูกต้องอย่างเร็วๆอย่างง่ายๆ เราเคยบอกไปแล้วนะครับ ก็คือใช้แคมมิเตอร์ที่สามารถวัดกระแสไฟ DC ได้นะครับผมก็ตัวละประมาณพันนิดๆนะครับผม หรือ ถ้ามีนะครับก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตู้นี้หน้าตู้นะครับ เขียนว่าเป็น MMA 320 หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันก็จะโชว์ว่าเป็นกระแสที่ 320 แอมป์นะครับผมหน้าตู้ เดี๋ยวเราไปวัดกระแสจริงๆว่าตู้ตัวเล็กขนาดนี้นะครับ ประมาณ 1 ฝ่ามือจะให้กระแสจริงๆที่เท่าไหร่นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ในการอ้างอิงในการ ทำวิดีโอต่อไปนะครับ ทำการวัดกระแสก่อนนะครับ เราจะใช้ลวด 2.6 นะครับผมแล้วทำการ บิดหน้าตู้ไปที่สุดนะครับ ตอนนี้ ไปที่สุดเต็มแม็กเลยนะครับ ที่มันโชว์ว่าเป็น 320 นะครับ เราก็ได้กระแสไฟแล้วนะครับผมถ้าปรับเต็มหน้าจอสเกลนะครับ หน้าจอโชว์ที่ 320 วัดกระแสไฟจริงได้ประมาณ 105 นะครับ แล้วถ้าปรับมาที่เลข 250 หน้าจอ วัดกระแสจริงจะได้ที่ประมาณ 80 แอมป์นะครับ เราก็จะใช้สเกลนี้ในการทดสอบในลำดับต่อไปครับ สำหรับในการทดสอบในตอนที่ 1 นี้นะครับ ก็คือเราจะพิจารณาได้อย่างไรว่า ชิ้นงานที่เราเชื่อมมีการซึมลึก เท่าที่มันสมบูรณ์แล้วหรือยังนะครับ คือเท่าที่มันจะซึมลึกได้หรือยังนะครับ ก็การซึมลึกที่ดีก็จะได้ทั้งความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ได้ความสวยงามของแนวเชื่อมนะครับผมอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทักษะในการที่เราจะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้การซึมลึกที่ดีๆเนี่ย มันก็จะมีเทคนิค ก็คือการดูว่าการซึมลึกนะครับเราจำได้เนาะว่า กระบวนการเชื่อมคือปลายลวดเชื่อมจะมีอุณหภูมิถึง 3,000 องศามันก็จะละลายทั้งแกนลวดตัวมันเองแล้วก็ชิ้นงานเองให้เป็นของเหลวก่อนที่มันจะเย็นตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งกระบวนการพวกนี้ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีดังนั้นพอมันเย็นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเกิดการประสานของลวดเชื่อมแล้วก็ชิ้นงานนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือขอบของแนวเชื่อมนะครับผมก็จะออกมาลักษณะของเบลอๆนะครับผมเบลอๆก็คือไม่คมชัดซะทีเดียวนะครับผมมันจะเบลอๆดูแล้วนั่นคือการประสาน เพราะมันเป็นการหลอมเหลวแล้วมันเป็นการเย็นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขอบมันแข็งๆมันก็อาจจะอนุมานได้ว่ามันเป็นการเชื่อมที่ได้รอยเชื่อมที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับซึ่งปัจจัยนะครับผมของการเชื่อม ผมก็จะมีไว้2ข้อก็คือ 1 การพิจารณานะครับผมมันต้องพิจารณาถึง2สิ่งก็คือ 1 การเชื่อม แกนลวดเชื่อมต้องมีการละลายที่สมบูรณ์นะครับผม และอันที่2ก็คือชิ้นงานก็ต้องมีการละลายที่สมบูรณ์นะครับผมอันนี้กระบวนการเชื่อมถึงจะครบวงจรและเกิดรอยเชื่อมที่ดีและได้การแข็งแรงที่ดีนะครับผมเรามาดูในแต่ละกรณีนะครับผมว่ามันจะมีผลหรือมันจะมีเหตุผลอะไรทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันดับแรกก็คือแกนลวดนะครับผมต้องละลายสมบูรณ์นะครับผมแกนลวดต้องละลายที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับผมเราก็จะพิจารณาอย่างไรว่ามันละลายสมบูรณ์จริงๆแล้วง่ายสุดก็คือเราก็ดูพิจารณาตรงที่ข้างของห่อลวดเองนะครับก็จะมีตารางในการปรับ ไฟอยู่นะครับผมว่าเป็นช่วงต่ำกับสูงนะครับผมดังนั้นเราก็นำสองข้อนี้มาพิจารณาก็คือไฟต่ำกับไฟสูงถ้าเกิดเราปรับไฟให้อยู่ในไฟจริงๆนะครับนั่นคือเหตุผลว่าที่เราทำไมต้องหากระแสไฟที่ออกมาจริงๆก่อนนะครับแล้วเราปรับกระแสไฟจริงๆที่ออกมาให้อยู่ในช่วงของตารางที่ลวดล็อกคอมเมนต์นะครับเราก็จะได้การละลายแกนลวดที่สมบูรณ์ทีนี้มันก็จะมีอีกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าการละลายไม่สมบูรณ์หรือว่าการละลายที่เราคุมไม่ได้นะครับผมมันก็จะคือลักษณะของการปรับไฟที่แรงเกินไปแล้วก็ปรับไฟที่เบาเกินไปนะครับผมกรณีถ้าเกิดปรับไฟที่ เบาจนเกินไปก่อนนะครับตอนนี้เรากำลังพิจารณาตรงส่วนของลวดเชื่อมก่อนนะครับ สำหรับลวดเชื่อมถ้าปรับไฟที่เบาเกินไปนะครับผมก็จะทำให้ รอยเชื่อมเป็นนูนนะครับผมนูนขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับผมเป็นรอยนูนที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีขอบนะครับขอบระหว่างชิ้นงานกับตัวรอยนูนเนี่ยที่ค่อนข้างคมนะครับผม แล้วก็เกิดการ ไม่ละลายชิ้นงานแต่ละลายลวดเชื่อมนะครับ ซึ่งบางทีลักษณะของรอยนูนที่ออกมาเราก็จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่ารอยนูนต่อเกยนะครับผมรอยนูนเกยกันนะครับหรือที่เราเรียกว่ารอย overlap นะครับผมภาษาในการเชื่อมเราก็เรียกว่ารอย overlap ก็คือมันนูนเป็นก้อนกระแสไฟเบาไปและก็ อาจจะละลายแกนลวดไม่สมบูรณ์นะครับความร้อนไม่พอนะครับ แล้วก็ การปรับไฟที่ต่ำเกินไปก็จะทำให้การเชื่อมเกิดขึ้นได้ยากนะครับการเชื่อมเกิดขึ้นได้ยากแล้วก็การ arc ไม่สม่ำเสมออาจจะมี arc ไประดับกลางทางนะครับผมหรือว่า arc แบบ ฟังเสียงแล้วมันไม่มีความต่อเนื่องนะครับผมอันนี้คือการปรับไฟที่เบาเกินไปนอกจากนั้นนะครับความร้อนนะครับความร้อนก็จะไม่ได้ตามสเปคนะครับ ตามทฤษฎีความร้อนที่เกิดปลายลวดเชื่อมต้องอยู่ที่ประมาณ 3,000 องศามันถึงจะมีแรงในการละลายชิ้นงานนะครับเพราะเหล็กอ่อนละมุนเนี่ย mild steel จะมี จุดหลอมเหลวอยู่ที่ประมาณพันปลายๆนะครับ 1,700 1,800 1,900 ก็ตีถ้าประมาณเกือบ 2,000 นะครับดังนั้น 3,000 มันละลาย 2,000 ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือกรณีของการปรับไฟเบาเกินไปนะครับแล้วก็เป็นผลทำให้แกนลวดละลายไม่สมบูรณ์นะครับต่อไปถ้าเกิดเราปรับไฟแรงเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับปรับไฟแรงเกินไปสิ่งที่เกิดก็คือรอยเชื่อม ก็จะแบนนะครับค่อนข้างแบนเพราะว่ามันก็จะพ่นพลาสมาค่อนข้างเร็วพอพ่นเร็วปุ๊บ เหมือนเราฉีดน้ำมันก็กระจายแพร่ไปได้เร็วดังนั้นรอยเชื่อมมันก็จะค่อนข้างแบนนะครับผม แล้วก็ กระแสไฟที่ สูงเกินไปก็จะทำให้เกิดรอยแหว่ง ของชิ้นงานนะครับหรือที่เราเรียกว่ารอย undercut แล้วก็สะเก็ดจะค่อนข้างมากนะครับผมสะเก็ดไฟก็เวลา spatter กระเด็นก็มากแล้วก็ลูกไฟที่กระเด็นออกมา จากไอตัว ตอนที่เกิดการเชื่อมก็จะมากด้วยนะครับผมแล้วก็ คุมแนวเชื่อมได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เราพยายามเติมเนื้อเหล็กมันจะยิ่งแพร่แบนออกไปเรื่อยๆเพราะการพ่นที่รุนแรงเกินไปนะครับอันนี้คือกรณีของถ้าเกิดเราปรับกระแสเชื่อมที่ มาก ที่ recommend ตรงข้างห่อมากเกินไปมากๆนะครับผมอันนี้ตู้นี้เผอิญมันปรับไฟได้ประมาณ110นะครับดังนั้นพอใช้กับลวด 2.6 มันไม่มาก พอนะครับหมายถึงว่า ปกติลวด 2.6 ไม่เกิน 95 แต่ปรับไฟ 110 มันก็สูงขึ้นมานิดเดียวนะครับดังนั้นรอยมันก็ยังพอเอาไปใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเกินมากๆอย่างเช่นลวด 2.6 แล้วเราปรับไฟสัก 150 เนี่ยเราก็จะเห็นผลที่ชัดกว่านี้นะครับผมอันนี้เผอิญเราใช้ตู้เชื่อมตัวเล็กในการอ้างอิงนะครับผม แล้วข้อที่ 3 ของการละลายแกนลวดไม่สมบูรณ์ก็คือฟลักเกิดความชื้นลวดเชื่อมเก็บไว้นานฟลักเกิดอาการแตกหรือเราทำการงอลวดเชื่อมแล้วฟลักมันมีรอยร้าวหรือการแตกทำให้เกิดการปกคลุมแนวเชื่อมได้ไม่ดีอันนี้ก็จะทำให้แกนลวดนะครับผมละลายไม่สมบูรณ์ได้นะครับ ทีนี้อันนี้คือการพิจารณาตรงส่วนของมุมของลวดนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราพิจารณาตรงส่วนมุมของชิ้นงานนะครับผม ชิ้นงานถ้าเกิดจะละลายและก็ประสานรอยเชื่อมที่ดีจำไว้นะครับขอบต้องเบลอๆไม่มีขอบที่เด่นชัดหรือว่าเราเห็นเป็นขอบตับที่ชัดเจนนะครับ สิ่งที่ทำให้ ชิ้นงานละลายไม่สมบูรณ์ก็คือ 1 การปรับไฟนะครับผมปรับไฟถ้าเบาไป ละลายลวดไม่ละลายชิ้นงานถ้าแรงไปชิ้นงานละลายแต่คุมแนวไม่ได้นะครับผม 2 ก็คือมุมของลวดเชื่อมนะครับผมในงานซีเรียสมุมของลวดเชื่อมมีผลกับการซึมลึกที่ดีมากๆนะครับถ้ามุมในลักษณะนี้ก็จะเกิดการซึมลึกที่ดิ่งลงไปนะครับถ้าเกิดมุมเราวางลักษณะนี้นะครับการซึมลึกก็จะน้อยลงนะครับผมมุมของลวดเชื่อมในการเชื่อมนะครับ แล้วก็ระยะอาร์คสูงต่ำก็มีผลทำให้ชิ้นงานละลายดีหรือไม่ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือความเร็วในการเดินลวดนะครับผมถ้าเดินเร็วไปเดินช้าไปมีผลทำให้ความร้อนสะสมในชิ้นงานต่างกันทั้งนั้นนะครับซึ่งสิ่งพวกนี้คือปัจจัยที่ทำให้รอยเชื่อมของเรามีการซึมลึกหรือเชื่อมได้ไม่ดีนะครับผมซึ่งวิดีโอส่วนใหญ่ของครูโจก็คือได้กล่าวไปแล้วลองเปิดย้อนดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะเพื่อให้หาง่ายนะครับก็ลองไปทบทวนในแต่ละหัวข้อนะครับผมว่ามือใหม่เราควรที่จะดูยังไงว่ารอยเชื่อมมันละลายได้ดีกระแสไฟเหมาะสมแล้วอันนี้คือตอนที่1นะครับ เราเน้นตรงส่วนของงาน DIY ของเรานะครับคงไม่ได้เน้นในส่วนของลึกมากจนเกินไป มีอะไรแนะนำหรือติชมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับหรือมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันได้แล้วอย่าลืมอีก2คลิปที่เหลือก็คือคลิปการ พิจารณารหัสลวดแล้วก็ความหนาของชิ้นงานและการคำนวณ กระแสไฟในการเชื่อมครับวันนี้คลิปที่1พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ